สวัสดีครับ ผมบอสนะครับจากร้าน Wimol Tapae เชียงใหม่นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวเรือนที่ผมกล้าบอกได้เลยว่ามันเป็นในถ้าพูดถึงยอดขายนาฬิกาข้อมือเนี่ยทางร้านผมนะ น่าจะประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันต้องมีโทนแนวสีฟ้า สีพาสเทล สีออกแนวแบบ สีแนวเนี่ยนะครับ สี ice blue light blue อะไรอย่างเงี้ย สีออกแนว turquoise เนี่ยมาแบบ อันดับแบบต้นๆเลยนะครับ วันนี้เราจะไปดู ห้า เรือนนะครับ ที่ผมเคยอยากจะเอามาเทียบกันหลายๆเรือนเหมือนกันนะครับ ก็เลยจะมาทำในคลิปนี้คลิปเดียว แล้วก็คิดว่าคลิปนี้น่าจะ เป็นประโยชน์นะ ผมว่าน่าเพื่อนๆน่าจะเทียบกันได้ง่าย แล้วก็ดูได้ค่อนข้างที่จะชัดเจนที่สุดนะครับ เริ่มแรกเลยผมพาไปดูเรือนแรกที่เพื่อนๆเห็นตรงนี้ เรือนนี้เป็น Citizen Tsuyosa นะครับ เรือนนี้จะมาก่อนกาลของหลายๆเรือนเลยนะครับ แต่เรือนที่มาก่อนกาลจริงๆเนี่ยจะเป็นเรือนนี้ จะเป็นแบรนด์สวิส นะครับ ก็คือ พี อาร์ เอ็กซ์ นะครับ ตัวนี้จะเป็น พี อาร์ เอ็กซ์ สี่สิบ มิลนะครับ แล้วก็ในคลิปเนี่ยนะครับ เราจะดูในเคสไซส์ สี่สิบ มิลทั้งหมดนะครับ เพื่อว่าเพื่อนๆจะได้เลือกกันง่ายๆนะครับ ก็เริ่มแรกเลยเนี่ยจริงๆก็ต้องพูด พี อาร์ เอ็กซ์ ก่อนแหละ พี อาร์ เอ็กซ์ เนี่ยเป็นหนึ่งในนาฬิกาที่ตั้งแต่เปิดตัวมานะครับ ที่หาของไม่ได้ รอของกันนาน แล้วก็รอคิวกัน แต่ก็ได้ทุกคนนะครับ ตอนนี้ก็ยังมีผลิตมาเรื่อยๆ แล้วก็จะเป็นหนึ่งในท็อปนะครับของทางแบรนด์ Tissot ที่ยังขายดีในเดือนนี้อยู่นะครับ อันนี้คือทางแบรนด์นะ แล้วก็มาถึงทางผมก็เช่นเดียวกัน เรือนนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งเรือนนะครับ ที่มาคู่กันก็คือในเคสไซส์ สามสิบห้า มิลในสีเดียวกัน ก็ขายดีนะครับ เรือนนี้เล่าก่อน เรือนนี้เป็นนาฬิกาออโต้ในเคสไซส์ สี่สิบ ซึ่งคนที่จะใส่เรือนนี้สวยๆอ่ะต้องมีข้อมือประมาณ หกจุดห้า นิ้วขึ้นไป ทำไมผมถึงบอกแบบนั้นนะครับ เดี๋ยวผมลองทาบให้ดู เรือนนี้นะครับ เวลามันอยู่บนข้อมือของผม ข้อมือของผมเนาะ ใครดูคลิปบ่อยๆจะรู้อยู่ประมาณ หก หกจุดสาม นิ้วนะครับ เวลาใส่เอาเพื่อลองสังเกตดู นะครับ มันจะมีความกลางนิดนึงนะครับ นิดเดียวจริงๆ เนี่ยสาเหตุที่ผมรู้สึกว่าเออถ้าเกิดผมใส่ในในเรือนแบบ พี อาร์ เอ็กซ์ สามสิบห้า มิลเนี่ยผมจะชอบมากกว่า เพราะว่าในส่วนของความกลางเนี่ยมันมีความแบบกลางออกมานิดนึงล้นข้อมือนิดเดียว แต่ถ้าเกิดคนที่ข้อมือใหญ่กว่าผมนิดนึงอย่างเงี้ยเพื่อนๆจะใส่เรือนนี้ได้สวยนะครับ อันนี้คือ พี อาร์ เอ็กซ์ ซึ่งเป็นสี Ice Blue ที่เป็นสีที่แบบน่าจะเป็นคนที่รู้จักแบบ พี อาร์ เอ็กซ์ เลยก็ว่าได้นะครับ ที่ที่ทำให้ พี อาร์ เอ็กซ์ แบบเป็นที่นิยมก็คือสีนี้เป็นสีหนึ่งนะครับก็ลองลงมาถ้าเป็น สี่สิบ มิลก็จะเป็นในรูปแบบของหน้าน้ำเงินเนาะ อันนี้คือ สี่สิบ มิลในรูปแบบสี Ice Blue นะครับ แต่ละแบรนด์ก็จะมีการเรียกชื่อสีไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้เป็นสี Ice Blue นะครับ แต่ถ้าเกิดเรามาดูใน Citizen Tsuyosa เรือนนี้นะครับ เราอาจจะเรียกเป็น Tiffany ก็ได้นะครับ หรือว่าเราจะเรียกเป็น Ice Blue ก็ได้นะครับ หรือเราอาจจะเรียกว่าเป็นสี Blue Light Blue อะไรก็แล้วแต่นะครับ แต่มันจะออกมาในโทนเดียวกันเพื่อลองสังเกตดู แต่ Tsuyosa มันจะออกแนวแบบ turquoise นิดนึงนะครับอ่าถ้าจะให้ดีจริงๆเนี่ยถ้า Tsuyosa จะเทียบจริงๆเนี่ยก็ถ้าเกิดเราเทียบกับในส่วนของตัว Tsuyosa ตัวล่าสุดนะครับนี่ ทางขวามือนะ เรือนเนี้ยจะออกแนวแบบสีน้ำเงินผสมเยอะกว่ามันจะมีกิมมิคตรงที่หลักชั่วโมงเนี่ยมันจะเป็นสีรุ้งนะครับซึ่งราคาของสองเรือนเนี้ยต่างกันนิดเดียวนะครับรายละเอียดเนี่ยผมทิ้งไว้ในลิงก์ด้านด้านล่างนะครับใต้คลิปนะครับเพื่อนๆกดไปดูได้นะครับต่างกันนิดเดียวนะครับส่วนสเปคเครื่องตัว case size เนี่ยก็คือสี่สิบมิลเหมือนกันเครื่องก็เครื่องเดียวกันเลยนะครับ อันนี้คือความแตกต่างของสองสีนะครับเดี๋ยวผมเทียบบนข้อมือให้ดู ถ้าเป็นสีใหม่นะครับ สีใหม่มันจะออกเป็นแบบแนวแบบกิมมิกนิดนึงก็คือว่าผมชอบตรงที่เวลามันโดนแสงอะ อย่างเงี้ยมันจะออกสี ice blue แต่พอมันเป็นมันมันมีจังหวะมุมนึงอะที่มันแบบว่าไม่ค่อยโดนแสงเท่าไหร่อะมันจะออกเป็นสีน้ำเงิน ประมาณเนี้ยมันจะออกสีเข้มขึ้นอันเนี้ยคือจุดหนึ่งทำให้เรือนเนี้ยผมว่ามีเสน่ห์มากนะครับแล้วก็บวกกับหลักชั่วโมงที่เป็นสีออกแนวแบบสีไล่สีเป็นสีรุ้งเงี้ยครับสวยเหมือนกันนะครับเรือนนี้ไม่ได้เป็น limited นะ แล้วก็ถ้าเป็นสี แรกของ Tsuyosa ที่ทำให้ Tsuyosa ผมว่าเรือนนี้ก็เป็นหนึ่งในสีที่ขายดีได้เรื่อยๆเลยนะ นี่ ก็ออกแนวทิฟฟานี่นั่นแหละนะครับสี turquoise เลยนะครับ ออกแนวแบบเรียบๆหน่อยมีเสน่ห์แบบว่าเออเฮ้ยดูโดดเด่นเหมือนกันแล้วก็เป็นสีที่ผู้ชายใส่สวยเหมือนกันนะครับสำหรับสีนี้นะครับเป็นสีออกแนวแบบกลางๆจะดูโดดเด่นก็อาจจะไม่แป่นแหลนมากมายจะดูแบบ soft ๆมันก็ออกไม่ออก soft มากนะครับอันนี้ก็จะเป็นในสีกลางๆนะครับอันนี้คือสีที่ผมทางทางผมเรียกว่า Tiffany Blue นะครับใน Tsuyosa นะครับ แล้วก็มีอีกสีหนึ่งนะครับที่ผมอยากพาไปดูใน case size สี่สิบถ้าผมจะเทียบกับเรือนนี้เนาะผมจะเทียบกับเรือนนี้นะครับ ทางขวามือนะครับจะเป็นอของทางแบรนด์ Orient นะครับซึ่งราคาเนี่ยมันก็ต่างกันไม่มากเหมือนกันเรือนนี้จะเป็น semi skeleton ที่เป็นสีขายดีที่สุดของทางคอลเลกชันนี้เลยนะครับเป็นสีออกแนวแบบเขียวอ่อนๆนะครับมีความกิมมิคผสมแบบแนวสีฟ้าๆนิดนึงนิดเดียวนะครับ ก็จะออกออกมาในโทนสีเขียวคล้ายๆ Tsuyosa บ้างมีบางมุมที่มีสีคล้ายกันนะครับ แต่ถามว่ามันมันสีแบบตรงกันไหมมันก็ไม่ตรงกันขนาดนั้นแต่ความที่มันเป็น Orient อะงานขัดตัวหน้าตาการวางหลักชั่วโมงเนี่ยมันจะมีความคมตัวเข็มคมแล้วก็จะมีกลไกเปิดหน้าทำให้ดูหน้าปัดเนี่ยมันดูหรูหรามากกว่านะครับส่วนตัวสายเนี่ยถ้าใครชอบแบบแนว Integrate Bracelet หรือว่าแนว พี อาร์ เอ็กซ์ เนี่ยก็ Tsuyosa แนะนำแต่ถ้าเกิดใครชอบสายแบบ original ดั้งเดิมเนี่ยแนวคลาสสิกเหมือนเดิมนี่นะครับก็เป็น Orient จะดีกว่านะครับนี่ อันนี้เรามาเทียบหน้าตากันนะสเปคเครื่องฝาหลังตัวสายเนี่ยผมจะไม่พูดเยอะเพราะผมทำคลิปแยกไปละนะครับใครอยากดูแบบเต็มรูปแบบลองกลับไปดูในคลิปที่ผมทำแยกไว้แต่ละรุ่นได้นะครับ เดี๋ยวผมใส่ตัว Orient ให้ดู อันนี้เป็นสีหนึ่งที่ Orient เนี่ยขายดีนะ ในคอลเลกชันเนี่ยผมเคยทำทุกสีแล้วล่ะ สีแดงก็มีนะ สีแดงก็สวยแล้วก็เขียวทองก็สวยแล้วมีอีกสีหนึ่งคือตัวเรือนทองหน้าปัดขาวก็สวย ผมเคยเอามาจับเปลี่ยนเป็นสายถักให้เพื่อนๆดูละนะครับ แต่เรือนเนี้ยถ้าเพื่อนๆชอบแนวแบบสีออกแนวแบบสี turquoise สีฟ้าสีเขียวผสมผสานกันเนี่ย เรือนเนี้ยมันได้ทั้งความหรูหราแล้วก็หน้าปัดที่แบบเออตัวเรือนสี่สิบแหละนะครับ แต่ว่าความกลางเนี่ยถ้าเกิดเราเทียบกับ พี เอ็กซ์ ที่ผมใส่เมื่อกี้ดูมันจะไม่กลางมากนะครับ มันก็จะค่อนข้างที่จะพอดีกับข้อมือเลยนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะ ถ้าพูดถึงในเรื่องของราคานะครับ อะไรต่างๆเนี่ย ถ้าใครมีเปรียบเทียบกับ Tsuyosa อยู่เนี่ย กับ Orient เรือนเนี้ย ผมว่ามันก็พอฟัดพอเหวี่ยงได้สบายๆ ส่วนเรือนไหนจะดีกว่าเรือนไหนเนี่ย อันนี้มันก็ต้องแล้วแต่ความชอบนะครับ ถ้าพูดถึงเรื่องการใช้งานระยะยาวเนี่ยไม่มีความแตกต่างนะครับ มันมาในในตรงนาฬิกาแบบแบบเดียวกันนั่นเองนะครับ อันนี้คือเรือนที่สี่นะครับ และอีกเรือนหนึ่งที่ผมไม่พูดไม่ได้เนาะ อันนี้ผมชอบชอบมากนะครับ คือตอนแรกอะผมมีเรือนหนึ่งก็คือว่าเป็นในรูปแบบของ สี่สิบสอง มิลที่เป็นรูปรุ่นอาหรับนะครับ ถ้าเกิดใครยังเคยดูคลิปผมก่อนหน้านี้เนี่ยผมเคยเอามาหยิบเทียบในหลายๆคลิปเลย เรือนเนี้ยมันมาถูกแทนที่นะ ผมรู้สึกว่าเรือนเนี้ยมันมีความพิเศษอย่างหนึ่งก็คือ ถึงแม้ว่าเครื่องอ่ะมันมันจะได้มันจะคงแบบว่ามันไม่ได้หวือหวาอะไร มันไม่ได้ดีเด่นอะไรมากมาย แต่ผมชอบเนื้องานของทาง เอ็ม แอล มากก็คือ ตัวเรือนการขัดแต่งนะครับ รวมถึงตัวสายนะครับ รวมถึงตัวบานพับต่างๆอย่างเงี้ยนะครับ คือมันมาเต็มหมดในราคาแบบหลักแสนเลย แต่มันมาราคาแค่แบบลดแล้วเหลือ สามหมื่น กว่าอย่างเงี้ย เพราะว่าเรือนเนี่ยมันเป็นหนึ่งในเรือนนะที่ผมอยากแนะนำมาก เพราะเนื้องานเนี่ยการขัดตรงบานพับเนี่ยโอ้โหแบบ มันหลักแสนนะครับ ทุกอย่างเนี่ยคือ feeling เนี่ยเวลาการใส่อย่างเงี้ยนะครับ คือมันมันมี look แบบหลักหลายๆแสนเลยแหละนะครับ ใครที่ชอบนาฬิกาเดรสออกแนวสปอร์ตแล้วก็อยากได้เรือนเดียวจบเนี่ยเม็ดเกลียวกระจก sapphire ผมว่าเรือนเนี่ยเป็นหนึ่งในเรือนที่ผมว่าเฮ้ยใส่สบายมาก แล้วก็มันเป็นเครื่องควอตซ์ที่บางนะครับ แต่เรือนที่เพื่อนๆดูก่อนในนี้สี่เรือนเนี่ยจะเป็น auto หมดนะ ที่ผมหยิบเรือนนี้มาก็คือมัน case size สี่สิบเท่ากัน แล้วก็หน้าตาสีโทนเนี่ยมันออกแนวโทนแบบเดียวกันผมเลยหยิบมานะ ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ใครอยากใส่ในเรือนแบบนี้ก็ดูเรือนนี้ได้นะครับ เนี่ยเพื่อนๆลองดูในบนข้อมือของผมเนี่ยข้อมือของผมอยู่ หกจุดสาม นิ้วอะถ้าเกิดเทียบกับ พี อาร์ เอ็กซ์ เมื่อกี้เนี่ยต้นคลิปอะเพื่อนๆจะสังเกตว่าเออมันจะมีความแบบกลางๆนิดนึงแต่พอมันเป็นเรือน สี่สิบ มิลของ เอ็ม แอล อะเนี่ยดูดิ มันพอดีมากนะ มันสวยมาก แล้วใครที่ข้อมือใหญ่กว่าผมนิดนึงอย่าง หกจุดห้า นิ้ว หรือ หกจุดหก หกจุดเจ็ด อะไรเงี้ย เพื่อนๆจะใส่เรือนนี้สวยมากนะครับ คือใครที่ชอบแบบแนวแบบไม่ต้องตั้งเวลาเยอะนะครับ อยากแบบดูแลทีนึงก็ดูแลกันยาวๆทีนึง การเปลี่ยนฐานทีนึงอย่างเงี้ยนะครับ ก็เรือนนี้ก็ได้นะครับ ไม่มีปัญหานะครับ เนี่ย สวยมากนะครับ อ่าอันนี้ก็จะเป็นทั้งหมด ห้า เรือนนะครับที่ผมเอามาเทียบกันให้ดูวันนี้เนาะย้ำนะทั้งหมดเนี่ยมันเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมเนาะแล้วก็นาฬิกาทุกเรือนเนี่ยก็จะเป็นทางร้านที่มีขายอยู่แล้วและใครที่ดูคลิปนี้อยู่เนี่ยผมว่าอ่าเล็งเรือนไหนในคลิปนี้อยู่เนี่ยผมอยากให้เพื่อนๆรออีกแป๊บหนึ่งนะครับถ้าหลังเที่ยงคืนวันนี้นะ เจ็ดเจ็ดนะครับอยากให้ไปดูกันเพราะว่าทางแบรนด์ Shopee เนี่ย อ๋อไม่ใช่ทางแบรนด์ดิทาง Shopee เนาะเขามีโค้ดแจกเพียบเลยนะครับคือใครที่รอซื้อนาฬิกาหรือว่ารอซื้อของอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเขาจะซื้อกันวันเนี้ยหก อ่าวันที่หกเที่ยงคืนหรือว่าวันที่เจ็ดนั่นเองนะเริ่มตั้งแต่เที่ยงคืนถึงตีสองเนี่ยโค้ดมันจะเยอะใครที่ดูในเรือนไหนอยู่เนี่ยลองไป กดราคาดูหลังเที่ยงคืนนะครับผมว่าเพื่อนๆได้โดนกันแน่นอนนะครับ ก็วันนี้ทั้งหมดนะครับห้าเรือนเนาะน่าจะเป็นสีที่เพื่อนๆชอบกันแหละนะครับออกแนวสีแบบโทนเดียวกันหมดนะครับสี light blue สีออกแบบสี turquoise นะครับสี ice blue อะไรอย่างเงี้ยโทนเนี้ยมาหมดแล้วก็เป็นการเทียบกันหลายๆคลิปที่ว่ารวมกันในคลิปนี้คลิปเดียวนะครับก็ฝากทั้งหมดไว้ประมาณนี้นะครับส่วนสเปคตัวเรือนต่างๆผมไม่ได้ลงไว้นะก็คือเพื่อนๆสามารถเข้าไปชมแยกแต่ละคลิปได้เลยนะครับ แล้วก็ใครที่สนใจเรือนไหนแบบราคาลดพิเศษจริงๆอย่างเงี้ยเพื่อนๆเพิ่ม คิว อาร์ โค้ดท้ายคลิปนะแล้วก็ทักมาสอบถามราคาพิเศษแต่ต้องเป็นโอนเงินนะครับส่วนใครสนใจแบบผ่อนชำระอะไรต่างๆอยากได้ราคาโปรมีโค้ดมี coin ต่างๆเพื่อนๆก็สามารถทำรายการผ่าน Shopee คืนนี้ได้นะครับก็ วันนี้ฝากไว้เท่านี้ครับผมแล้วเราเจอกันในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ